ครับสวัสดีพี่น้องหมูทองชาแนลสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวเมียนมากัมพูชามาเลเซียสวัสดีทุกประเทศเลยนะครับสวัสดีกันทั่วโลกครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าช่องหมูทองชาแนลเช่นเคยครับวันนี้ก็พามาเที่ยวอาหารจอมเทียนนะครับโอเคครับเดี๋ยว พาพี่พาน้องเดินชายหาดกัน แป๊บนึงนะครับ มาเลยครับ พามาเลยเมื่อคืนนี้นะฝนฝนน่าจะตกนะคืนนะดูดินในลายนะ ดูหาดทรายก็แน่นดีเดินแน่นดีนะฝนฝนน่าจะตกครับ ก็มา พี่ๆน้องก็ มาเที่ยวกันเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น คนไทยเราหรือก็ต่างชาติเนาะก็มาเที่ยวหาดทราย จอมเทียนกันครับครับก็ อำนวยความสะดวกสบายให้กับ แขกผู้มาเยือนประเทศนะครับ ก็ พามาเดิน ดูชายหาดตอนกลางวันนะครับมาตอนกลางวันไม่ได้มาตอนคืนกลางคืนจะสวยงามกว่าที่นี่เยอะแยะเลย ครับ ก็จะ แสงไฟจะอลังการเลยนะครับ แต่ก็ มากลางวันก็แสงแดดจ้าเลยสายตาหมด ก็ จะพาพี่พาน้องมาชม ชายหาดกันนะครับก็เป็น ด้านนี้ก็จะเป็นชายหาดยาวไปไกลนู้นนะครับไปไกลด้านนู้นเลยนะครับก็ ก็จะมายืนอยู่ในอีกจุดจุดหนึ่งของชายหาด จอมเทียนครับชายหาดจอมเทียน ก็มากลางวันนะครับมากลางวันก็จะมีพี่น้องเข้ามา พักผ่อนกันนะครับหยุดการหยุดงานก็มาพักผ่อนกันก็เลย มา เอาภาพฝากพี่ฝากน้องกัน เนี่ยก็จะ ลงไปเดินชายหาดกันนะฮะลงไปเดินชายหาดกันแป๊บนึงตามมาเลยตากล้องมือใหม่นะครับ นู้นก็อาจจะมีเรือเรือใหญ่เข้ามาจอดอยู่ ริมพอ มองเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาชมนี่หน่อย ตากล้องมาชมนี่นี่ โทษนะ นี่เขาทำอะไรเอาตัวหอยใช่ไหม อ๋อเอาตากล้องมาดูดูดูหน่อยเลย อ๋อโทษนะโทษนะ เก็บเอาอย่างนี้ได้ไหม อ๋อ อ่าโอ้เยอะเลยเนาะเยอะเลย นี่ครับ เขาเรียกหอยอะไรเนี่ยหอยลายหรือเปล่า เหรอ อ๋อ เอาไปดองเนี่ยนะ เออแต่เราก็เคยกินนั่นแหละแต่แต่ไม่รู้ไงว่ามาเก็บเอาตรงนี้ โอ้นี่ก็สวยเลยโอ้เปลือกสวยเลย นี่เปลือกสวยเลย ครับขอบคุณมากครับ ชายหาดของเราก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้ ให้ชมนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้ชมเราก็มา เก็บได้เนาะเพราะน้ำเขาเขาซัดขึ้นมา น้ำเขาซัดขึ้นมา ก็เป็น ชายหาดที่สวยงาม แล้วก็ ทำเป็นสิ่งรายได้ก็ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ผิด อะไรเนาะ เดี๋ยวเดินเดินเดินมาเดี๋ยวไปดูทุ่นตรงที่เขาเล่น อ่าเรือเนาะตรงนี้เขาเป็นที่ห่วงห้ามอยู่เนาะคือเล่นในโซนน้ำได้ นะ เล่นในโซนน้ำได้นะครับ ด้านก็เป็นเป็นด้านถนนชายหาดจะมีจะมีเต็นท์ ที่ กางอยู่เนาะ หรือมี ร่มนะร่มให้นั่งพักผ่อนสบายเลยตอนนี้ลมลมพัดแรงดีครับลมพัดแรงเย็นสบายนะครับ เย็นสบาย วันนี้ก็มาเอาชายหาดทางด้านนี้ให้ให้ชมเนาะ ก็ชายหาดกว้าง เวลากลางคืนตอนเย็นๆมาก็จะมี พี่น้อง ที่มาจาก ต่างชาติเนาะก็มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันตรงนี้ แต่วันนี้ก็อาจจะ แดดร้อนนะครับแดดร้อน วันนี้ก็ ตากล้องก็ร้อนนะครับผมก็ร้อนเหมือนกันนะครับ ผมก็ร้อนเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาเดินมา นี่ ก็จะให้ดูเรือนะครับให้ดูเรือ ให้ดูเรือนู้นครับมองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มอง อ่ามองเห็นไหมนู้นนะมองเห็นหรือเปล่านะเพราะย้อนแสงตะวันหน่อยนะ อาจจะมองไม่เห็น จะมองไม่เห็นไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไป อ่า อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆนะมาทางนี้ มาดูตรงอ่าตุ้น ก็ ตรงโซนหาดนี้ก็จะมีตึก สูงๆก็หลายตึกอยู่เหมือนกันตรงนั้น นั่นเลย ก็จะมีตึกสูงๆหลายตึกนะครับหลายตึก ก็ จะมีถนนเลียบให้เรา สัญจรไปมาที่จะมาเที่ยวชายหาดนี้ ก็จะมาได้สะดวกนะครับมาได้สะดวก นะครับ ก็ มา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 ตามมาเลยตามเลยตากล้องต้องเรียกบ่อยๆ ตรงนี้ก็มีเขามีทุ่นหาให้ให้เล่นน้ำอยู่นะครับ จะไม่ให้ลงเลยเลยทุ่นนะฮะตรงนี้ก็ safety ในความลึกของน้ำไปด้วยนะครับก็ ดีมากเลยนะครับดีมากเลยจะได้ ปลอดภัยจาก จมน้ำเนาะครับ ก็ เครื่องเล่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะยังเป็นตอนกลางวันอยู่นะยังเป็นตอนกลางวันอยู่ถ้าหากว่า ช่วงเย็นๆหน่อยนะเย็นๆหน่อยก็จะมี ผู้คนเยอะนะครับเต็มไปยันซอยทั้งหาดนี่เลย นี่ก็ นี่ก็ เป็นช่วงกลางวันช่วงกลางวันนะครับเป็นช่วงกลางวัน ช่วงกลางวัน ก็เลย ยังคนยังไม่เยอะแต่ก็อยู่ที่ในใน ร่มเนาะที่ในร่มอยู่ก็มี เยอะเหมือนกันที่มาเช่าร่ม มาเช่าร่มอยู่นะครับ อย่างเช่นเรือนะครับอย่างเช่นเรือ เรือที่ขี่อยู่ตรงนี้เขาก็ได้วิ่งอยู่ในโซนอยู่ด้านนอก นี่เลยหนูๆน้องๆเขาก็เล่นน้ำนะครับเล่นน้ำอยู่ในอยู่ในตัว ตัวทุ่นนะครับก็จะมีทุ่น วางก็ไว้ไม่ให้คนออกไป โซนข้างนอกถ้าออกโซนข้างนอกจะอันตรายก็ก็เรือเนาะเรือวิ่งมาอะไรมาอาจจะ พลาดได้มองไม่เห็นนะมองไม่เห็น นะครับ มองไม่เห็นก็อาจจะ พลาดได้เนาะนี่ก็วางทุ่นไว้เลยเรือก็จะเข้ามาโซนนี้ ได้ได้ลำบากเนาะอาจจะมีพนักงานคอยดูแลอยู่นะครับพนักงานคอยดูแลอยู่ ครับวันนี้ก็ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ อี พี นี้ก็ พี่น้องเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด subscribe ให้กับหมูทองด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ